สวัสดีค่ะ หมอเก่ง Channel มื้อนี้มาเบิดเบิงผลผลิต อยู่สวนกล้วยแม่กี้กล้วยยังน้อย
บังเด้อบังเด้อบานนี้
โอ้โห
กล้วยหอมทองกล้วยหอมทองเก่งสนาว
กล้วยหอมทองหมอเก่งไม่มาวันนี้ มาดูมาดู
มามามาเล้ยเห็นบ่
โอ ยมันคือแตกเนาะนี่เนาะมันสุกคักเนาะ
สุกเบิดเลย
โอ้โห
นั่น
เอาลงบอ
เอา
เดี๋ยว
นี่แม่บา
เดี๋ยวสิโจม เออตัดต้นมันก่อนบ่ เอาจะมาถือก็บคงบ่
เราจับได้ดี
อ่ะ โอ้ ถือบักคง โอ้ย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 หนัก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 จริงนะ
ของใหญ่
หนักจริงๆนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้มาเด้อมากินกล้วยเด้อ
เห็นบ่ปลูกไว้ได้กล้วยได้บาท
ปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยนะคะ หนักมากค่ะนับดูก่อนว่าได้กี่เครือ ก็ได้กี่หวีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกหวี หวีละกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หวีละ12ลูก หกหวี หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหวี โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อาทิตย์หน้ากันเล่ามากกันให้เราเที่ยนั่น เจ้าก็เอาเที่ยนี่
ไปใส่ต่อ ได้กล้วยแล้วเมื่อหาอีแม่เฮา โอ้ย ดีเนาะ แดดดีดีมื้อนี้มาตากเขา จ้ะ เจอกล้วยสุกข้างเครือ โอ้แดดเป็นอีแม่เบิ่งก่อน ได้กล้วยแล้วเอาไปใส่เฮา
ไปให้แม่เบิ่ง
<laughs> อีแม่
แม่กล้วย
เวลาสวนเด็กกล้วยมากเครือแบบไงนะ
ทุกคาเกียเลย
น้าเด็ดอีกครั้งนะน้าเวท เอามาอีแม่เบิ่งก่อน
ไม่ซะแนวมาเบิ่งซะแนวของมา
โอ้ หมอเก่งกับบ่มาเนาะ ดูนะ
เอาไป ฝากผู้สาวอันปอ
เอาไปฝากผู้สาวโอปอมาสัญญาว่า
เว้ย ในกล้วยแก่ใหญ่ไปฝากผู้สาว
มันแตกมันแตก
ผู้สาวก็มาเอาอยู่นี่นะ เนี่ยมันสุกคักหลาย
อืม
เอ้ยน่าจะต่ำหลาย แก่ใหญ่แย่น้อย
มันสุกคาเขีย
เอาไปโหลดเอาไป เอาใส่รถไปโหลด เหยียบในก็เอาไปฝากผู้สาวเนี่ย เหยียบไปทางลบจะมาเหยียบเขา หมุน หัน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  ปาดเอาที่บอกที่เราไปเลย
เมื่อย เมื่อย
กล้วยเงิน
หนักกล้วย โอ้ยถ้าพอถ่ายคลิปอันตากเขาที่พอ ไปพริบเข่าบ้าน เดือน10
เดือน11
เดือน11
เดือน11เดือน
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
พอดีครบรอบปีหนึ่ง
ครบรอบปีหนึ่งเนาะ
เออครบรอบปีหนึ่งเด็กเด็กกล้วย
เด็กกล้วย เด็กกล้วยเคลื่อน
เออ
บ้านนี้มันแตกยอดแตกกอบ่แตกนอบ่
แตกแตกแตก
หอมทองมันดีกว่ากล้วยน้ำหวานตรงไหน
ตรงว่ามันบ่เป็นโรค
บ่เป็นโรคเนาะ
แล้วก็ มันก็รสชาติมันก็แซ่บกว่าน้ำว้าอยู่
เออ
คิดว่า
ค่ะ กะ โปรดติดตามสวนกล้วยหมอแม็กกี้ ดูแล กิจการโดยหมอเก่ง Channel
เอาไปขายก็ได้
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ